สวัสดีครับ นี่เช้าพฤหัสบดีที่ สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พบพ้อกันตลาดนัดโคกระบือ บ้านดอกไม้ ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้หมอกกะลงหนา งัวกับเขาหลายบ่มื้อนี้สวัสดีครับ เป็นไดงัวเขาหลายบ่มื้อนี้ กำลังทยอยเข้ามาเนาะงัวเขาก็ตามนี่แหละ งัวเขาสวยจักหน่อย อ่าเพิ่นก็สิอยู่ไกลเนาะพอห้อยก็ได้ มื้อนี้ตลาดนัด ทุกวันพฤหัสพี่น้อง ยังคือเก่า ค้าขายคือเก่าห้อยก็มาคือเก่า เออมื้อนี้นายห้อยสี่แปดแล้วก็มาทายอยู่เด้อพี่น้องนั่น นายห้อยสี่แปดแล้วก็มาคือเก่าอยู่อืมเรามาอยู่พอมันเป็นช่วงปิดเทอมแล้วเนาะ หัวห้อยตันก็กำลังสิลงรถ บรรยากาศซื้อขายงัว งัวกับท่านหลายงัวนับได้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า แปดสิบเก้า สิบเก้ายี่สิบตัวพี่น้องงัวมันยี่สิบตัวเหมือน บรรยากาศซื้อขายงัว มันเป็นยังไง สวัสดีครับห้อยตัน เอามาสามห้อยตันก็ได้ สามมือสี่ โอ้เอามาหลายอยู่ห้อยตันก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้อยตันสี่ห้าตัว ห้าตัว โอ้อันนี้ห้อยอันปทุมรัฐกับคนมาอีกโคนปทุมรัฐกับคนมา หกล้อหนึ่งพี่น้องโคนหกล้อหนึ่ง ปทุมรัฐกับคนมาหกล้อหนึ่งเด้อนี่ตลาดนัดโคกระบือ บรรยากาศรอบนอก งัว ซื้อขาย พวกพวกห้อยก็อยู่ไกลอยู่ไกลก็เอามาเด้อพวกเกษตรกรบ้านนอกบ้านนาเฮาอยากเอางัวมาขายก็ บ้านดอกไม้อะพี่น้องบ่ไกลบ่ไกลส้นนี่ล่ะ ส้นบ้านดอกไม้สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ดขนมาโลด กะ คนคนก็เข้าตลาดไงมันก็ไปไกลเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตลาดนิดหน่อยก็ลองมึง หามันได้ขาย พ่อหนูมาบอกมื้อนี้พ่อหนู มาตัวพ่อหนูมื้อนี้ พ่อหนูมาตัวเดียวนี่เนาะนี่งัวพ่อหนูนี่ หลายปานใดล่ะพ่อหนูนี่ หลายปานใด
เศร้าสามครับผม
เออสองหมื่นสามของพ่อหนูนี่ โอ้หลานน้อยบ่เนี่ย โอ้หลานน้อยก็มานำสองหมื่นสาม ราคางามๆของพ่อหนู นี่ งัวเมียสาวเนาะพ่อหนูเนาะ สาวสามต่อรองเดี๋ยวเนาะพ่อหนูอ๋อตัวเดียวเนี่ยเอามาหน่อยแต่ใกล้ๆบ้านเดี๋ยวของนึงอ่ะ อ๋อมีตัวเดียวก็มาตัวเดียวเนาะ เอาเบอร์โทรพ่อหนูนี่นี่ เบอร์โทรบอกมา ศูนย์แปดหยัง อ๋อศูนย์หกสองเนาะ ศูนย์หกสอง แปดเก้า ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดอ่ะตัวเช็คตัวถามของพ่อหนูเด้อนี่พ่อหนูเล่ามาตัวเดียว แขนแขนพี่น้อง อืม ราคางามๆพอตันกันหลายตัวอยู่ อืม อืมมึงบรรยากาศพี่น้องมึงบรรยากาศน้อยๆตลาดน้อยๆกระทะลัดงามๆ เอาได้ซื้อได้ขายกันหรอบ่ ฮะ
คือกันแม่นแล้ว
เอาเอาตัวเศร้าเนี่ยให้เพิ่นเอาตัวใด ตัวนี้ไงเนี่ยบ่
เออห้องอยู่เออสองหมื่นห้า
โอ้นั่นแม่นั่นสองหมื่นห้าพี่น้องโอ้เรียบร้อยแล้ว แม่สาวบ่
จากอันนั้นบ่เขาแยกนี่อันแม่ลูกสองหมื่นห้าคือกันนั่นลูกแม่
โอ้แม่ลูกนี่สองหมื่นห้าคือกัน แต่นั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นขายแม่ลูกหรือยัง
บ่แม่เดียว
แม่เดียวสองหมื่นห้าโอ้นั่นแม่เดียวสองหมื่นห้าแยกลูกมาพะนะ อืมนี่ได้ขายเด้อเด้อนี่ โอ้งัวเพิ่มแล้วล่ะเพิ่มหลายแล้วพี่น้องงัวกำลังเข้ามา
ลูกก็บ่อยู่นำแม่บักห่านี่โอ้ยผมเป็นคน
เฮ้ย นั่นน่ะ ลูกก็บ่อยู่นำแม่ ของของแม่บ่
เออ
ได้ขายไปตัวนึงมันบ่
บ่ทันได้ขายดอก
เอาตัวนั้นดิสวัสดีครับพ่อพูนเป็นไงพ่อพูน
เออขาย ไปไงนี่เราซื้อไปในบ้าน
งัวมาสองตัวนั่น
ได้แล้ว
ผูกับผูกับแดงสาวหน่อย
โอ้นั่นน่ะก้านนั่นของพ่อพูน
ตัวนี้เราซื้อไว้นี่แหละตัววาอยู่นี่สองเล่า
อ๋อซื้อเพิ่ม
ไปไงนี่แหละ
เป็นสามแล้ว โอ้งัวสามตัวแล้ว
ซื้ออยู่ในนี่แหละยังไม่เสียค่าสนาม
อืมคืออยู่ <laughs> นั่นบ่นี่บ่ต้องเสียอันบ่ไป
มาแล้วมันเสียสี่สิบบาทอีก เบิดขึ้นบันไดเก่าน้ำเฮาอยู่
อืม <laughs> เจ้าบ่รู้บ่รู้บ่ดี <laughs> เอาเอาเอา
สี่สิบไปกันหาสิบเลยเขาออก
อืมพอพูนก็ซื้อเรียบร้อยแล้วอ๋อคนก็เริ่มหลายแล้วนี่คนก็สิมามึงแล้ว
หลายกับบ่ซื้อ
แม่นบ่
มาเบิ่งคนมาเบิ่ง
มามึงก่อนมันบ่ทันอันนี้มาก็เกี่ยวกับราคากับเงินเท่านั่นล่ะเออมึงราคามึงเงินไป งัวมาบ่ครับได้ ให้งัว โอ้นี่บ่ อ๋อของพ่อพุ่น <laughs> ไม่อย่างเงี้ยเอาเป๋มานั่งดีแท้มื้อนี้ ฮะ อืม อืมบรรยากาศซื้อขายงัวพี่น้อง อืมนี่ล่ะตามนี่ล่ะพี่น้อง งัวก็หลายโตอยู่ คนก็มาหลายอยู่ มื้อนี้วันเสาร์เอ้ยวันพฤหัสบดีพี่น้อง ห้อยก็มา เฮ้ยหยัง
ช่วงแต่ว่ามันมัน
เฮ้ยตัวใด ของเจ้ามันบ่ม่านบ่ มันบ่ม่านบ่
มันก็สิมันคือเพิ่นว่าตัวมึงอัน
อืมอืม
นี้มันนำ ติดปานนั้น
อืมของเจ้าบ่
ครับ
อืม
ย่านมันมันอยู่
โอ้มาน้ำผม มันลูกบ่ค่อยหำนี่ โอ้ลูกสาว เออ ห้อยเพชรโอ้หัดเป็นห้อยเนาะหัดเป็นห้อย เว้ย ตีนักมวยเนี่ยเป็นได้เงินเร็วอ่ะ อ่ะคนปูมาซื้อเพิ่น เฮ้ย แน่ <laughs> บรรยากาศซื้อขายงัวพี่น้อง คนก็เริ่มเข้ามาแล้วงัวก็หลายแล้วนี่งัวหลายเติบแล้วว่างหันผมนับยี่สิบกว่าตัว มันนี่เพิ่มขึ้นมาอีกหลายแล้วทางพุ่นกับคนแน่นเริ่มหนาตาแล้ว คนผู้ซื้อผู้มึงก็หลายแล้วพี่น้อง ผู้เพิ่นมาซื้อก็สิมาอยู่ ต่อพี่น้อง ขึ้นเน็ตบ่ดีถ่ายทอดสดขึ้นบ่ดีพี่น้อง เอาธรรมดานี่ล่ะพี่น้องลองมึงแล้ว มันบ่ผ่านให้ถ่ายทอดสดแล้วมันบ่ผ่านพี่น้อง นี่อีกแม่หนึงเนาะพี่น้องเปิดร้านไปเลยครับนี่หกหมื่นเท่าไหร่นี่
หกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสองต่อรองเลยเนาะนี่หกตัวใหญ่สูงร้อยห้าบวกอยู่ ลูกกินนมลูกตัวเมียเนาะหกหมื่นสองลูกตัวเมียกินนมจุบๆเลยตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ อืมอืม ตัวใหญ่พี่น้องโอ้ย ลูกตัวเมีย ลูกแล้วลูกแค่ตัวละครับนี่ ลูกตัวสองนี่ ตัวใหญ่ๆลูกตัวสองไง ตัวเมีย ตัวใหญ่ๆงามๆเอาขอเบอร์นะครับขอเบอร์นะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้าเอาโทรเข้ามาเด้อง้อบันขามเนาะ โอ้บันแค้นหัวล่าอ๋อหลงแต่เล่าเตียงเดียวเอามันมันพลอยมันมันจัดจอดกันส่งพี่กับเขาบอกว่ากันไปพี่น้องนะ เฮ้ยพองี้ ลาดง้อบันออกมาตามนี้เราพี่น้อง เฮ้ยพอเลี้ยงเรียบร้อยพอเลี้ยง เว้ยมีน่ากินนะพอเลี้ยงมีน่ากินแล้ว เฮ้ยพอไงในบ้านดูอยู่ไสไอ้ง้อพอใน
ไม่เอามาเลยครับ
มาอย่างมื้อนี่
มาซื้อต่อมือพอเถียนพอเถียนนี่
ได้ไปซื้อแล้วไป
หกหมื่นห้าเราซื้อ
ตลาดข้อกระบือ ให้พ่อแดงเอาง้อมา ง้อพ่อแดงตัวใด นี่บ่ หลายไปเลยนะแม่นี่
เว้ยเว้ย
ฮะไม่ยังอ่ะ <laughs> หลายไปเลยพ่อแดง
เจ็ดหมื่น
แม่พุ่นเจ็ดหมื่น
สองคมสองคมสองคม
สองคมนี่เจ็ดหมื่นให้ลูกมันเนี่ยตัวนี้
ใช่เหรอลูกมันแก่แล้ว
เอามันนั่นเดี๋ยวมันกินนมฟังนั่นนั่น
นี่
โอ้นั่น
พุ่นลูกตัวหนึ่งอ่ะ
เจ็ดหมื่นให้ นี่เจ็ดหมื่นเนื้อของพ่อแดง
พูดพูดพูดเห็นตาดาว
พูดยุ่ยไกลพี่น้องเอายังโทรบอกโทรว่ากันไป เจ็ดหมื่นตกแม่ละคมละสามหมื่นหาเนาะเออคมละสามหมื่นหานี่สามหมื่นหาแม่ลูกลูกตัวเมีย เออกินนมจุบๆเลยนี่เนาะ เอาเบอร์โทรพ่อแดงเนี่ยนี่ เบอร์โทร
ขายแล้วดิ
นะ
ขายแล้ว
ขายแล้วขายเรียบร้อยแล้วอ๋อมีตัวนี้
เออ ขายเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมีตัวนี้
อืม
อ่านี่พ่อแดงเราขายแล้วนี่ก็ขายแล้ว
ขายแล้วทั้งสองคม
โอ้ ไปไกลไปไกลว่าได้ขายมาไกลดีกว่าเนาะมันวะโอ้ก็มาตัวน้องบ้านอยู่ของแท้ๆค่าน้ำมันก็ถึงพ่อลอยบ่พี่
ขายกับไปเขียน
อ๋อพอเตียนเราเอาไปพอเตียนเราก็สิเดินทางเนาะ
ไปเกิดต่อต่อทางบ่
แม่นอยู่ การซื้อการขายเนาะเบิดเลยตัวนี้
เลี้ยแม่หนึ่งแม่
เฮ้ยแม่เลยเอาแม่นี่แม่นี่หลายไปไหนนี่
แม่นั่นของพ่อกล้วยเราเปิดอะไรบ่
ให้พี่กล้วยคนอยู่ไส
พุ่นนั่ง
เออโอ้นางพิงต้นไม้เอาให้เราอยู่หันละสัน
พิงต้นไม้อยู่คนสิลุก
บรรยากาศซื้อขายงัวพี่น้อง งัวก็หลายอยู่พอเตียนแล้วก็สิได้ขายอยู่ อืม อืมเอางัวก็เริ่มได้บางแล้วตัวนี้
งัวหลายแล้วเด้เนาะ
งัวหลายอยู่งัวหลายอยู่ได้มื้อนี้ อันนี้ก็อีกแม่นึงพี่น้องตลาดงัว บรรยากาศงัวกับน้ำนี่แล้วพี่น้อง งัวกับบ่หลายปานใด สวัสดีครับพ่อไอ้ตันให้เบอร์ใดนี่ให้ตัวนี้หลายปานใดนี่ตัวนี้ ฮะ หมื่นสอง นี่หมื่นสอง ต่อได้ป่ะนี่ ต่อได้เนาะไอ้ไม้ตัวป่ะนี่ สามนั่นดิ มันนั่นได้ขายจากตัว สามตัวหมื่นสองตัวนี้หมื่นสองแม่งามงามอ่อนๆตัวนี้หมื่นห้า ตัวนั้นหมื่นสองพันห้า หมื่นสามพันห้านี่ราคางามงามราคาของหอยตันเนาะ เป็นไงพองัว พอมาซื้อมาขาย
มาซื้อ
เป็นเตาของเราวะเนี่ย
มันก็อยากได้งัว
ง่วงเด้
แม่ลูก
อ๋อแม่ลูก พอไอ้ตันเพิ่นเอาง่วงสี่มาบาทนี่มันจะมาสีได้กัน
งัวไทย
เอานี่หมื่นสามเบอร์โทรพอให้ตัน ศูนย์แปด ศูนย์แปดสาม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  เจ็ดห้า สี่สาม เจ็ดห้าสี่ศูนย์ศูนย์แปดสามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สามโอ้เบอร์ตาหอยตันเด้ออ้าวโทรเช็คโทรถามเด้อนี่ราคาหมื่นกว่าพี่น้อง แล้วจอกจะส่งพี่กับโทรบอกโทรว่ากันไปพี่น้องอ่ะ นี่แหละอืมอืม อืม
เว้าไปก็ได้เงินเจ้าอะนะ
มันติดเหลืองหลายเดี๋ยวนี้
ยากเด้บ่ได้บ่ได้ซื้อยาก
แม่นปะ
เออคือสนามนี้ไปสนามนั้นไปเจ้าก็ได้เงินแล้ว
นี่อืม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  เนี่ยมันว่าเดี๋ยวนี้มันติดเหลืองกันตีเดี๋ยวนี้
เออเอออย่าเป่าให้มันติด
ติดแล้ว <laughs> เจ้าว่าเอาเจ้ามันทายยังไงก็ติดแม้ว่ามีแก้วิธีใด YouTube ก็ได้ อันนี้เปิดร้านมันไหนครับนี่ ห้าหมื่นเก้า
ห้าสิบเก้าร้อย
มาซื้อมาขายหรอพอมานี่
ผมก็มาสารพัดครับ
มามึงเพิ่งขายพ่อได้ก็เอาพ่อซื้อก็ซื้อพ่อขายก็ขาย
เบิ่งเบิ่งเหตุการณ์
มึงเหตุการณ์เป็นมึงราคาเช็คราคางัวน้ำมันเถอะ
เหตุเช็คน้ำเพิ่นว่างัวถือกงัวแพงเฮาเช็คเบิ่ง
มันเป็นยังไงนี่มันบ่
แม่น
มีแต่เลี้ยงบ่มามึงราคาอยู่สนามเตีย
มันถือเป็นบางตัว
อืมแม่น
แพงเป็นบางตัวคือกัน
แม่นอยู่ ลังเตีย
ก็บ่ได้ว่าตัวดอกคันเพิ่นบ่มีกำไรเพิ่นก็บ่ซื้อ
แม่นเพิ่นก็อันกินล่ะเพิ่นก็บ่ได้ปานใดดอกเพิ่นก็ค่าน้ำมูกน้ำมันไป
มันธรรมดาบ่
อืมอืม
บ่ได้จ้อย
อืม
ก็เอางัวน้อยไปเลี้ยงอะไรตัวเอา
นี่แม่นี่ ห้าหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ ห้าหมื่นเก้าต่อรองได้แม่ลูกแม่ท้องแล้วผสมยังไงครับ ผสมยังไงนี่
อ่ามั่มมี่ครับ
มัมมี่พะนะแล้วลูกกี่ตัวแล้วนี่
ลูกสองครับผม
ลูกสองเนาะนี่ลูกสอง ราคามันงามห้าหมื่นเก้าลูกตัวเมียโอ้ พอผู้ใดได้ตัวนี้แดงๆนี่ อ๋อเราเป็นลูกช็อกโกแลตเด้อนี่ลูกช็อกโกแลต ผสมอีกนะซื้อสองได้สาม อ่ะซื้อสองได้สามนี่ ลูกช็อกโกแลตเด้อนี่ นี่ลูกลูกช็อกโกแลตนี่ซื้อสองได้สาม ผสมเรียบร้อยแล้ว ตัวทองเรียบร้อยตัวทองแล้วเนาะ ประกันทองอีกเนาะ อืมนี่ประกันทอง นี่ตัวงามนี่เอาเบอร์นะครับเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สามแปดหนึ่งเจ็ด
สามแปดหนึ่งเจ็ดเอาโทรเข้ามาเด้องัวอยู่บ้านดอกไม้เฮานี่เนาะเออนี่แหละมองร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เออมากินก๋วยเตี๋ยวเราก็ได้อ่ะตัวเจ๊กตัวถามพอห้อยเพิ่นเด้อเอา